สวัสดีครับผมบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนครับ คลิปนี้พามา ดูการให้อาหารปลาแบบธรรมชาตินะครับ นี่ครับสิ่งที่ได้เมื่อคืน นี่ เป็นแมลงสีส้มๆนะครับ ฝนตกแมงเยอะมากนะฮะแล้วก็ทาง ผมเนี่ยได้เอาถังน้ำรองไว้ ถังน้ำรอง ตอนเช้าก็จะตกมาเป็นแบบนี้นะครับจริงๆมันได้มากกว่านี้นะแต่ว่า เอารองช้าไปนะฮะถ้าเป็นกระมังอะไรใหญ่ๆก็จะ ก็จะได้เยอะกว่านี้นะฮะ แล้วก็จุดนี้นะครับเป็นไฟสปอตไลท์ที่ส่องไปทาง ทางสระน้ำนะฮะแล้วก็มีไฟถนนที่ส่องให้ถนนตรงนี้นะครับผมย้ายมาจากที่อื่นมาเปลี่ยนแบตเตอรี่ก่อนนะฮะมันเสื่อมแล้ว เปลี่ยนแบตเตอรี่มาตรงนี้ นะก็ใช้ได้ถึงเช้า นะฮะเป็นปกติเหมือนตอนซื้อใหม่ๆนะฮะซื้อแบตเตอรี่มาเปลี่ยนเองได้ไฟถนนแบบนี้นะฮะ อันนี้สปอตไลท์เพิ่งเพิ่งใช้งานไปนะฮะ ปรากฏว่า แมงอ่ะมันตกลงสระแล้วปลามันมากินเหมือนเราให้อาหารปลานะฮะ เพราะว่าการเลี้ยงปลาที่ผมเลี้ยงเนี่ยไม่ให้หัวอาหารเม็ดเลย จะเป็น แม่ก็จะไปหาปลวกนะครับแล้วก็ รำที่เรา ได้จากการสีข้าวนะฮะ และตัวนี้ครับธรรมชาติสุดๆนะฮะ เดี๋ยวจะทำตัวโคมไฟให้มันลอยน้ำได้นะครับแล้วก็ ให้ ตัว แมลงเนี่ยมันชิดกับน้ำใกล้น้ำที่สุดมันตกน้ำง่ายว่างั้นเถอะนะฮะเดี๋ยวมาให้ดูนะครับ เมื่อคืนมันก็กินนะฮะ ผมจะไม่ให้ไกลนะให้ตรงนี้จะได้เห็นว่ามันกิน มากินเนี่ยนะฮะ แต่มันลอยไปละ อืมมาแล้ว นี่นี่ นี่นี่นะฮะ นี่คือธรรมชาติอาหารแบบธรรมชาติเลย นะครับใครที่เลี้ยงปลามีบ่อปลาทุกวันนี้คนขุด โคกหนองนาเยอะเลี้ยงปลาอะไรแบบนี้เยอะนะครับลองเอาไปทำดู เอาไฟตุ้มโซลาร์เซลล์นะฮะทำเป็นทุ่นลอยน้ำไปเลยนะครับแล้วก็ให้มันอยู่ในน้ำตรงนั้น เวลากลางคืนเนี่ยแมงมาเล่น ไฟมันจะตกได้ง่ายๆแล้วเป็นอาหารที่แบบ มันได้กินทุกวันนะครับยิ่งเป็นหน้าฝนนะครับมันก็จะ ได้กินเยอะขึ้นนะครับ อืมเดี๋ยวถอยห่างนิดนึง ครับ พอเงียบๆเดี๋ยวเขาจะขึ้นมากินนะครับ มาแล้ว ปลานี้เป็นปลานิลปลาตะเพียนแล้วก็มีปลาธรรมชาติปลาช่อนปลาหมอ ปลาดุกต่างๆอยู่ในนี้นะฮะผมเลี้ยงผสมกันบางคนถามว่าเลี้ยงผสมได้ยังไงมันไม่กินกันเหรอเราที่เอามาเลี้ยงคือตัวใหญ่ๆแล้วนะครับประมาณนี้ ประมาณสองนิ้วมือสามนิ้วมือนะครับซึ่งมันเอาตัวรอดได้อู้ท่านผู้ชม อืม เป็นภาพที่แบบไม่ต้องพึ่งหัวอาหารเม็ดนะครับ ทุกวันนี้แมงเยอะนะฮะ นี่นี่นี่อืมอืมอืม นี่ครับนี่ครับ นี่ ไม่เหลืองานนี้นี่ นะครับลองทำดูครับ ลองทำดูเป็น ไฟลอยน้ำเนี่ยเลือกเป็นไฟตุ้มโซลาร์เซลล์นะครับเพราะไฟตุ้มมันเป็นกลมๆ แสงสว่างเนี่ยมันจะมันจะออกรอบทิศทาง แมงมันจะมองเห็นแต่ไกลนะครับแล้วก็ลอยไว้ในน้ำเป็นทุ่นผูกแกลลอนเลยนะครับเอาแผง ทำเป็น พี วี ซี ก็ได้ครับนะฮะเดี๋ยวผมจะทำแล้วก็สาธิตให้ดูนะครับถ้ามันลอยน้ำได้ไม่จม ปลาเราได้กิน ได้กินอาหารธรรมชาติทุกคืนนะครับทุกคืน แล้วเขาจะโตเร็วมากเนี่ยแป๊บเดียวนะฮะ กิน โอเคครับผมนะครับขอบคุณทุกการติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ